กลับขึ้นที่ 4 มาเรสก้าย้ำต้องเน้นมากขึ้น เชลซีถล่มเซาท์แธมป์ตัน 4-0 ลือสิงห์สนคว้าแรมส์เดล สวัสดีครับ ขอต้อนรับในช่อง bordinmee เรื่องเล่านะครับติดตามข่าวสารเชลซีและข่าวในวงการฟุตบอลแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่องบดินทร์มีเรื่องเล่านะครับมาวันนี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับผมก่อนจะไปเริ่มนะใครที่ดูชอบใจกันแต่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้กันฝากกด Subscribe ให้กันด้วยนะทุกคนนะแล้วก็ในทุกช่องทางของบดินทร์มีเรื่องเล่าใครยังไม่กด Follow ใครไม่กดติดตามฝากกด Follow ฝากกดติดตามกันด้วยนะทุกคนแล้วก็วิว Product ข้างล่างนี้สินค้าน่าใจเต็มเลยไปกดซื้อไปกดตามกันได้นะครับ มาเข้าเรื่องของเราวันนี้กันเลยนะไปเริ่มกันที่ ชนะสักทีชิบหายโอ้โห เมื่อคืนถือว่าคุ้มค่าต่อการที่แหกขี้ตาดูนะก็เมื่อวานเนี่ยเชลซีเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันนะและชนะไป 4-0 เลยนะครับผมได้ประตูจากคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะเบิกลูกแรกนะครับผมแล้วก็เป็นเอ็นคุนคูเนี่ยส่งให้กับเปโดเนโตนะยิงเข้าไปนะครับผมแล้วก็เป็นรีวายโควิลนะยิงเข้าไปด้วยเหมือนกันเป็นลูกมงหูมงดีเลยอันนี้เป็นเปโดเนโตเปิดเข้าไปให้จากลูกฟรีคิกนะครับผมก็ 3-0 ในช่วงครึ่งแรกผ่านไปใช่ป่ะโอ้โหแล้วก็คิดว่าน่าจะยิงเยอะกว่านี้มั้งแล้วสุดท้ายก็มาครึ่งหลังเนี่ยมาได้เพิ่มนะครับผมเป็นลูกที่4นะจากมาร์คคูเรย่านะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นไทลิกจอนนะเด็กที่ถูกเปลี่ยนลงมาเนี่ยดาวรุ่งที่ถูกเปลี่ยนลงมาส่งให้ด้วยนะแล้วก็ทำให้เชลซีเนี่ยจบเกมนะครับผมชนะไป 4-0 นะเดี๋ยวคืนนี้ ไปว่ากันใน5ชอบ5ไม่ชอบนะโอ้โหเมื่อเช้าไม่ไหวจริงๆก็เดี๋ยวกลัวจะทำเขาเรียกนะจะใช้ชีวิตต่อไม่ไหววันนี้นะครับผมก็เลยอ่ะเดี๋ยวคืนนี้ไปเจอกันใน5ชอบ5ไม่ชอบแล้วกันนะครับผมประมาณเนี้ยแหละ 3-4 ทุ่มเดี๋ยวเจอกันแน่ๆรอติดตามกันแล้วกันนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยพอเรา ชนะมันก็ทำให้เราเนี่ยกลับมาอยู่อันดับที่4นะ ก็นำหน้าแมนซิตี้อยู่คือต้องบอกก่อน ลองดูดีๆนะตั้งแต่อันดับ10ลงไปเนี่ยจนถึงอันดับที่4อย่างเราเนี่ยมันห่างกันนิดเดียวเองนะเดี๋ยวอาจจะโอเคแหละแอสตันวิลล่าเนี่ยเพิ่งแพ้ไปใช่ป่ะเมื่อคืนเพิ่งแพ้ไปแพ้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะแพ้ไบรตันป่ะวะ ถ้าเดี๋ยวกันนะขอดูก่อนใช่ไหม เมื่อคืน อ๋อโทษทีแพ้พาเลซไป4-1นะแล้วก็เมื่อวานไบรตันเนี่ยชนะบอร์นมัธไปด้วย2-1นะซึ่ง มันส่งผลดีกับเรามากๆเลยเหมือนกันมันเลยทำให้เราเนี่ยมีพื้นที่ในการหายใจจากคนที่มันจี้ๆเรามานะมากขึ้นนะครับผมแต่คืนนี้เนี่ย แมนซิตี้จะเจอกับสเปอร์นะจะไปเยือนที่บ้านของสเปอร์ด้วยก็เดี๋ยวต้องรอดูกันก็ต้องฝากสเปอร์ด้วยแหละถ้าสเปอร์อยากจะทำผลงานให้ดีขึ้นสเปอร์ก็ต้องเน้นในเกมนี้หน่อยนะแล้วก็อย่างน้อยก็ให้กดแมนซิตี้เนี่ยไม่อยู่สูงไปกว่าเราถ้าแมนซิตี้ชนะเนี่ยแมนซิตี้จะไปเทียบเท่ากันกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะแล้วก็ ในอาทิตย์หน้าฟอเรสต์ก็จะเจอกับแมนซิตี้โอ้โหกดกันยับเข้าไปอีกนะครับผมและเชลซีเนี่ยจะเจอกับเลสเตอร์นะในอีก ประมาณ10วันข้างหน้าเพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี้มันจะเป็น FA ครับใช่ป่ะแล้วก็จะไปว่ากันอีกทีก็คือเสาร์อาทิตย์หน้าเลยนะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าถึงตอนนั้นเนี่ย อันดับ4 top 4เนี่ยจะเขาเรียกนะจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับผมแต่คืนนี้เนี่ยฝากสเปอร์หน่อยแล้วกันนะจัดการแมนซิตี้ให้หน่อยนะเราจะได้อยู่แบบสบายๆแบบนี้หน่อยไม่งั้นเราจะกลับลงมาอยู่ที่อันดับที่5ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าคืนนี้จะเป็นยังไงนะแต่ทีนี้ เอาบทสัมภาษณ์ส่วนหนึ่งของมาเลสกาเนี่ยมาเล่าให้ฟังหน่อยนะหลังเกมนะครับผมมาเลสกาบอกว่าโอ้โหนี่เป็นชัยชนะที่สำคัญมากๆเลยนะมาเลสกาบอกว่ายังไงมาเลสกาบอกว่า อย่างที่บอกมันเป็นชัยชนะที่สำคัญมากๆนะเพราะว่าจากนี้ไปเนี่ยในทุกๆเกมมีความหมายหมดเราเนี่ยดีใจที่เก็บ3แต้มได้นะเพราะเรารู้ว่าเราเนี่ยสามารถทำได้นะเราเนี่ยอยู่อันดับที่4ตอนนี้แต่ถ้าสมมติเราแพ้เนี่ยเราจะหล่นลงไปเล็กน้อยนะดังนั้นสิ่งสำคัญเนี่ยคือการจัดการอารมณ์ของเราจนถึงจบฤดูกาลด้วยเหมือนกัน แน่นอนว่าเราเนี่ยพอใจกับฟอร์มการเล่นนะแต่เราเนี่ยก็พอใจในเกมกับวิลล่าเช่นกันเพราะฟอร์มดีมากๆนะเพียงแค่เราเนี่ยไม่ได้ชนะออกมานะครับผมแต่คืนนี้เนี่ยเรามีความสุขมากจริงๆนะผมเนี่ยเพิ่งบอกลูกทีมไปนะว่านี่เป็นช่วงเวลาที่แย่ที่สุดของเราเลยในแง่ของผลการแข่งขันแต่เราเนี่ยยังอยู่อันดับที่4นะและห่างจากอันดับ3แค่3แต้มเท่านั้นเองนี่แค่แต้มเดียวเท่านั้นเองนะครับผมนี่คือช่วงที่แย่ที่สุดของเราซึ่งมันบอกอะไรหลายๆอย่างได้นะและยังสะท้อนให้เห็นนะว่าเราเนี่ยทำได้ดีแค่ไหนในช่วงต้นฤดูกาลนะตอนนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับเราแล้วแหละว่าจบฤดูกาลเนี่ยเราจะทำได้ดีที่สุดมากแค่ไหนด้วยเหมือนกัน คือเอาถ้าพูดแค่นี้นะอย่างที่บอกคือในระหว่างโอ้โห Boxing Day มาจนถึงก่อนหน้านี้เนี่ยมันฟอร์มรูดมากนะฟอร์มมันไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็อย่างที่มาเลสกาบอกแหละเดี๋ยวหวังว่าหลังจากพักเบรกทีมชาติเนี่ยช่วงเมษาเนี่ยหลายๆคนจะกลับมาแล้วผลงานของทีมจะดีต่อเนื่องแล้วกันนะในช่วงนี้เนี่ย ที่จะเจอกับทั้งโคเปนเฮเกนจะเจอกับเลสเตอร์ใช่ป่ะ2นัดก่อนที่จะไปเจอยำใหญ่เจอกับอาร์เซนอลเนี่ยอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าถึงตอนนั้นเนี่ยเชลซีจะเรียกความมั่นใจของตัวเองกลับมาได้มากน้อยแค่ไหนให้กำลังใจทีมไปด้วยกันแล้วกันนะทุกคน โอเคอ่ะส่วนข่าวต่อไปนะครับผมเป็นเรื่องของไอเด็กข้างไข่ <laughs> เบแดดเอ็กบารี่หน่อยพอวินเซลลี่คนขวาแล้วก็ลอเรนซ์สวตคนซ้ายนะครับผม2ผอ.กีฬาร่วมนะเมื่อวานเนี่ยผมแชร์ในเพจไปแล้วเนาะก็คือมีรูปแบบที่คนเขาไปประท้วงกันแฟนบอลไปประท้วงใครยังไม่ดูไปดูกันได้นะครับผมก็ส่วนหนึ่งก็มาจากการบริหารเนี่ยแหละของไอ้2คนนี้ด้วยเหมือนกันนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นบทความจากเลียมโทมี่นะครับผมแอตติโทษทีของแอติกยูเคนะลิ้นพัน <laughs> เขาพูดถึงนะครับผม2ผอ.กีฬาร่วมว่ายังไงนะมีการบอกว่า เลียมโทมี่เนี่ยบอกว่าเชลซีเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านสู่โครงสร้างบริหารที่มันยั่งยืนภายใต้การนำทีมนะครับผมของพอลวินเซลลี่และก็ลอเรนซ์จวตนะซึ่งได้สนับสนุนนะครับผมได้รับการสนับสนุนจากเจ้าของทีมอย่างเต็มที่แม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะปรับโครงสร้างของสโมสรนะพัฒนาทีมงานเบื้องหลังนะครับผมเขาบอกว่ามีการเสริมทีมงานเรื่องของสเกลเนี่ยประมาณ 15-20 คนเลยนะแล้วก็ เสริมทัพด้วยนักเตะดาวรุ่งนะครับผมแต่ผลงานของทีมชุดใหญ่เนี่ยกลับไม่น่าประทับใจเลยเท่ากับเม็ดเงินที่ใช้ไปทำให้แฟนบอลเนี่ยตั้งคำถามถึงประสิทธิภาพของแผนงานนี้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะในยุคของกุนซืออย่างเอนโซ มาเรสกาซึ่งแม้ว่าจะรับการแต่งตั้งภายใต้แนวคิดฟุตบอลสมัยใหม่นะแต่ยังไม่สามารถยกระดับทีมให้กลับมามีผลงานที่สม่ำเสมอและแข่งขันเพื่อแย่งพื้นที่ยุโรปได้นะครับผมขณะที่พอลวินซาลี่และก็ลอเรนซ์จวตเนี่ยถูกตั้งคำถามเรื่องของการบริหารด้านการเสริมทัพนะแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะมุ่งเน้นไปที่การสร้างทีมแบบระยะยาวโครงสร้างระยะยาวนะแต่การใช้เงินมหาศาลไปกับนักเตะที่ยังไม่สามารถสร้างความแตกต่างได้เนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ยตกเป็นเป้าโจมตีของแฟนบอลที่ยังคงสนับสนุนในยุคของเสี่ยหมีอยู่นะ หากเชลซีเนี่ยยังคงมีผลงานที่ย่ำแย่ต่อไปในความอดทนของแฟนบอลและอนาคตของมาเรสกาเนี่ยอาจจะสั่นคลอนเร็วกว่าที่คิดนะในสถานการณ์แบบนี้ขณะที่เจ้าของทีมเนี่ยยังคงเชื่อมั่นนะว่ากลยุทธ์ยุทธศาสตร์ของพอลวินซาลี่แล้วก็ลอเรนซ์จวตเนี่ยจะทำให้ผลงานเนี่ยเกิดขึ้นตามที่ต้องการนะแต่เวลาที่เหลือเนี่ยอาจจะไม่มากพอสำหรับทั้งผู้บริหารแล้วก็กุนซือปัจจุบันด้วยก็ได้เหมือนกัน สรุปเลยนะเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยอย่างที่บอกอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายแล้วก็ต้องการที่ฟุตบอลเนี่ยมันอยู่ในการที่เน้นระยะสั้นมากกว่าระยะยาวนะครับผมยังไงก็ตามเนี่ยผลลัพธ์ของการเปลี่ยนแปลงที่ยังไม่ปรากฏชัดเจนเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาอีกหลายปีจึงจะดูนะว่าแล้วแนวทางนี้เนี่ยมันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าด้วยเหมือนกัน คือชัดๆนะมันก็จะถูกตั้งคำถามและแฟนบอลบอกว่าโอ้โหไอ้แบบนี้มัน work หรือเปล่านะแล้วก็เจ้าของทีมเนี่ยมันจะหนุนหลังไอ้2คนนี้ไปได้นานแค่ไหนถ้าผลงานมันยังไม่ดีลองคิดดูนะว่าถ้าซีซั่นนี้จบมือเปล่ามาเท่ากับว่า3ปีเนี้ยที่บอร์ดบริหารเข้ามาเทคโอเวอร์เนี่ย ไม่ได้แชมป์อะไรเลยนะไม่มีเกียรติยศอะไรเลยเข้ามาเสริมทีมอาจจะมีเงินที่ บริหารเงินได้ดีขึ้นอะไรประมาณนี้แต่เฮ้ย ยุคสมัยนี้มันก็ต้องการลงทุนไปอ่ะ 1,200 ล้าน 1,500 ล้านมันต้องมีอะไรกลับมาบ้างถูกป่ะแต่นี่มันไม่มีเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าฤดูกาลนี้จบมือเปล่าขึ้นมา ผมว่า2คนนี้มีสิทธิ์เด้งได้เหมือนกันนะครับผมเพราะอย่าลืมเมื่อวานเนี่ยมีข่าวว่าเราเนี่ยไปทาบหลุยส์คัมโปสมานั่ง CEO of Football แล้วด้วยเหมือนกันนะแล้วถ้าสมมติว่าโอ้โหมันคุยยังไม่รู้เรื่องยังไง2คนนี้ก็ไปอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นรอดูแล้วกันนะครับผมว่าซีซั่นนี้เนี่ยจะจบในรูปแบบไหนและไอ้2คนนี้จะยังอยู่บริหารทีมต่อไปด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ทีนี้เนี่ยโอ้โหคนที่มาพร้อมกันแล้วออกไปได้ดีกับแมนยูแล้วนะครับผมอย่างคนนี้นะคริสโตเฟอร์วีเวลนะครับผมรายงานล่าสุดจากเดวิดออนสตีนเนี่ยบอกว่าแมนยูไนเต็ดนะครับผมแต่งตั้งคริสโตเฟอร์วีเวลนะครับผมเป็นผอ.กีฬาผอ.ฝ่ายสรรหานักเตะอย่างเป็นทางการแล้วก็จะดูเกี่ยวกับทั่วโลกเลยนะครับผมหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเข้ามารับตำแหน่งแบบชั่วคราวนะครับผมให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะ คือผมคิดว่าคนนี้เนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยที่ มีบทบาทสำคัญในการที่ดึงคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูมานะแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะตั้งโพเชติโน่เนี่ยคริสโตเฟอร์วีเวลเนี่ยแหละที่เชียร์ให้นาเกลสมันเนี่ยมาคุมเชลซีนะแล้วตอนนั้นเนี่ยพอสุดท้ายนาเกลมันไม่มาคุมเชลซีเนี่ยโอ้โหไอ้คริสโตเฟอร์วีเวลก็เหมือนแบบ ก็เหมือนแยกทางกันเลยอ่ะแยกทางกันเลยแล้วก็ที่ผมเคยเล่าให้ฟังเรื่องของ gardening leave ไปด้วยนะตอนนั้นนะครับผมก็ช่วงที่เขาทำ gardening leave อยู่เนี่ยก็เหมือนไปรับงานชั่วคราวให้กับแมนยูนะแล้วหลังจากอะไรต่างๆผ่านไปแล้วค่อนข้างแน่นอนกับแมนยูและแมนยูก็เลยตั้งเป็นผอ.ฝ่ายสรรหาอย่างเป็นทางการเลยนะครับผมซึ่งผมเสียดายคนนี้มากนะ มันอาจจะชนกันนั่นแหละมันอาจจะเป็นเรื่องของแบบเนี่ยไอ้สองคนเมื่อกี้พอวินเซนลี่ลอเรนจวดอาจจะไม่ลงรอยวิธีการคิดไม่ลงรอยกันแล้วก็ทำให้คริสโตเฟอร์วีเวลเนี่ยออกจากทีมไปด้วยเหมือนกันนะน่าเสียดายคนนี้ที่มาจาก ไลป์ซิกด้วยนะอย่างที่บอกนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าแมนยูหลังจากนี้เนี่ยภายใต้นะครับผมการบริหารเรื่องของนักเตะเนี่ยการสรรหาของนักเตะของคริสโตเฟอร์วีเวลเนี่ยผลงานจะเป็นยังไงนะครับ โอเคเอาก่อนจะไปที่2ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องบดินมีเรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไปด้วยนะโอเคข่าวต่อไปเนี่ยเป็นรายงานจากอาริสคุกของ Talk Sport นะครับผมตีเป็นลือไปก่อนได้เลยนะบอกว่าเชลซีเนี่ยยังสนใจอารอนแรมเดลนะครับผมแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเซาท์แฮมป์ตันที่เราเพิ่งเจอไปเนี่ยตกชั้นขึ้นมาจะมีค่าฉีกสัญญาเกิดขึ้นด้วยนะเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยให้ความสนใจแรมส์เดลมานานแล้วนะในขณะที่บอร์นมัธเนี่ยได้เจรจากับอาร์เซนอลนะก่อนที่จะไปยืมตัวเกป้ามานะครับผมและไม่ว่าเกป้าจะกลับมาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์หรือเปล่าหรือจะอยู่กับบอร์นมัธต่อไปมีแนวโน้มว่าจะมีผลกระทบต่ออารอนแรมส์เดลแน่ๆนะ คือถ้าถามผมคิดว่ามันคงไม่ต่างจากเกป้าเท่าไหร่เมื่อวานที่เจอกันก็ไม่ได้โชว์โอเคมีลูกเซฟนั่นแหละมีลูกเซฟแบบหลายๆเซฟเหมือนกันนะแต่ ยังไม่ได้รู้สึกว่าใช่คนที่น่าพอใจที่เราจะฝากผีฝากไข้ได้เลยอะและผมคิดว่าเชลซีไม่น่าจะไปซื้อเกาะแบบไปซื้อโกเพิ่มแล้วนะเพราะว่า เนี่ยไอซานเชสนี่ยังเคลียร์ไม่ได้นะแล้วก็มียอร์เกนเซ่นนี่เมื่อวานก็ ทำผลงานได้ดีประมาณนึงด้วยเหมือนกันนะแล้วไหนจะมีไมค์เพนเดอร์สนะครับผมดาวรุ่งที่เพิ่งซื้อมาล่วงหน้าแล้วด้วยเหมือนกันก็คิดว่าไม่น่าจะลงทุนอะไรกับโกเพิ่มแล้วนะไอ้เหี้ยลงทุนเพิ่มไปลงซื้อเนี่ยตั้งแต่ไอ้บอร์ดบริหารชุดนี้มาเนี่ยซื้อโกไป11ตัวแล้วด้วยนะโอ้โหจะบ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ผมคิดว่าแรมส์เดลไม่น่าจะเกิดขึ้นนะเอามาเล่าให้ฟังแบบฟังหูไว้หูไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคเอาไปทิ้งท้ายข่าวสุดท้ายนะครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยแชร์ให้ดูแล้วนะเรื่องของเสื้อเยือนเสื้อโทษดิเสื้อเหย้าในซีซั่นหน้านะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นภาพหลุดนะครับผมจากโอปาลีกนะมีการบอกว่าเนี่ยหน้าตาน่าจะเป็นแบบนี้นะครับผมมีคลิปน้ำเงินแล้วก็มีแดงๆอะไรประมาณอย่างเงี้ย แล้วก็จะเป็นแบบเสื้อลวดลายเสื้อแบบเสื้อสว่างๆนะน้ำเงินสว่างลวดลายแล้วก็จะมีน้ำเงินเข้มๆอย่างเงี้ยแซมอยู่รอบตัวเลยข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้จะมีสีแดงสีขาวแล้วก็น้ำสีน้ำเงินนะครับผมอยู่ตรงแถวแถวแบบแถวแถวสีข้างประมาณนั้นนะ ถามว่าสวยไหมผมคิดว่าเอาจริงๆนะส่วนตัวเองนะ ในยุคที่ตอนนี้เสื้อบอลมันกลับไปแบบแนววินเทจแนวเรโทรกันแล้วอะ แล้วแบบไนกี้มันยังจะทำเสื้อแบบนี้แบบไปสมัยข้างหน้าอยู่อีกเนี่ยมันก็ขัดกับ แฟชั่นในยุคนี้เนาะประมาณหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งโอ้โหถ้ามึงจะทำออกมาให้มันดูเหมือนแบบเป็นคอปกขนาดนี้แล้วอะดูเห็นไหมตรงแถวๆป้ายเสื้อเนี่ยมันทำให้ดูเป็นคอปกขนาดมึงทำคอปกไปเลยโอ้โหเนี่ยผมเป็นคนชอบเสื้อคอปกมากนะเอาก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าแบบที่ออกมาเนี่ยจะกี่เปอร์เซ็นต์จะตรงตามแบบนี้เลยหรือเปล่ามีข่าวอะไรเพิ่มเติมไหมมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับผมอ่ะแล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดนะครับผมของบดินทร์มีเรื่องเล่าในวันนี้นะเอาคิดเห็นไงข่าววันนี้มาเลสกาย้ำต้องเน้นใช่มึงต้องเน้นอยู่แล้วนะเพราะมึงไม่เน้นนี่โอ้โหมันไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกเอานะครับผมเอาก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงนะแล้วก็เมื่อคืนใครดูมากเชลซีถล่มเซาแธมป์ตันเละเทะ 4-0 เลยนะจริงๆควรจะทำได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำนะแต่โอเคแหละมันยังมีหลายๆจังหวะที่ต้องปรับกันไปด้วยนะเดี๋ยวคืนนี้ว่ากันใน5ชอบ5ไม่ชอบแล้วกันนะครับผมแล้วก็ คิดว่า อยากได้แรมเดลหรือเปล่านะใครอยากได้แรมเดลหรือไม่อยากได้แรมเดลยังไงก็ลองแชร์มาดูนะคิดเห็นในคลิปวันนี้ก็ทิ้งคอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมไลค์คอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย